ณหมู่บ้านเล็ก ริมคลองกลางป่าเขียวชอุ่ม มีชายผู้หนึ่งนามว่า เศรษฐีทารกะ ผู้มีอาชีพจับปลาเลี้ยงครอบครัว เขามีภรรยาสองคน คนแรกคือคณิษฐาผู้มีจิตใจอ่อนโยน ดุจน้ำค้างยามเช้า มีลูกสาวคนเดียวชื่อเอื้อย ส่วนภรรยาคนที่สอง ชื่อคณิถี ผู้มีจิตใจริษยาและร้ายกาจ นางมีลูกสาวสองคนชื่อ อ้ายกับอี่ ครอบครัวนี้อยู่ร่วมชายคาเดียวกัน แต่นิสัยช่างต่างกัน ราวกับฟ้ากับเหว เมื่อเอื้อยต้องเผชิญหน้ากับการกลั่นแกล้งจากแม่เลี้ยง และพี่น้องต่างมารดาอยู่ทุกวัน ชีวิตของเอื้อยจึงไม่ต่างอะไรกับทาสในเรือนของตนเอง
ลูกเอื้อยจ๋า ดูแลตัวเองดีๆนะลูก แม่ต้องไปกับพ่อแต่เช้า อย่าให้ใครมารังแกได้นะ เจ้าค่ะแม่ เอื้อยจะอยู่เงียบๆ ไม่รบกวนใครเลย แม่เองก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ
เศรษฐีทารกะพาภรรยาคนแรก คือนางคณิษฐาลงเรือออกหาปลาตามปกติ ทั้งสองพายเรือล่องไปตามคลองแคบกลางป่า เศรษฐีเหวี่ยงแหหลายครั้ง แต่กลับไม่ได้ปลาแม้แต่ตัวเดียว ความหงุดหงิดจึงเริ่มเกาะกลุ่มจิตใจ จนกระทั่งเหวี่ยงครั้งสุดท้าย ก็ติดมาเพียงปลาบู่ทองตัวเดียวที่กำลังตั้งท้อง ปลาตัวนั้นเรืองรองดั่งทองคำ ทว่ากลับดูอ่อนแรงนัก เหวี่ยงไปตั้งหลายทีได้แค่ปลาตัวเดียว ยังจะมาตั้งท้องอีก ไร้ประโยชน์สิ้นดี
ปลาน้อยตัวเนี้ยดูอ่อนแรงนัก อย่าฆ่ามันเลยพี่ ปล่อยมันกลับน้ำเถิด ถือว่าเมตตามันเถิดนะ
เจ้ามาขัดขวางการเลี้ยงครอบครัวอย่างนั้นเหรอ อยากตายนักใช่ไหมเนี่ย เสียงฟาดดังพั่วอย่างรุนแรง ตามด้วยเสียงร่างร่วงลงน้ำ แล้วทุกอย่างก็เงียบงัน ความโกรธทำให้เศรษฐีทารกะ ฟาดคณิษฐาจนแน่นิ่ง ก่อนจะผลักร่างของนางตกลงคลองอย่างไร้เยื่อใย สายน้ำกลืนกินร่างของหญิงผู้มีเมตตาไปอย่างรวดเร็ว ปลาบู่ทองในตะข้องนิ่งงัน ดวงตาจับจ้อง ราวกับรู้ชะตากรรมอันโหดร้ายของหญิงผู้เมตตา หลายวันผ่านไป เอื้อยเฝ้าถามหาแม่ทุกเช้าค่ำ ทุกครั้งที่ถามหัวใจของเธอก็ยิ่งเจ็บปวด เพราะสิ่งที่ได้กลับมาคือคำโกหกอันเย็นชา
พ่อจ๋า แม่ไปไหน ทำไมไม่กลับมาสักที เอื้อยคิดถึงแม่เหลือเกินเจ้าค่ะ
แม่ของเจ้าน่ะหนีตามชายอื่นไปแล้ว อย่ารอเลยนะ ลืมเสียเถิด เสียงสะอื้นแผ่วเบาของเอื้อยดังแทรกขึ้น ความเจ็บปวดถาโถมจนหายใจแทบไม่ออก หลังคำลวงของพ่อ โลกทั้งใบของเอื้อยก็เปลี่ยนไป แม่เลี้ยงคณิถีและลูกสาวทั้งสอง อ้ายกับอี่ เริ่มเผยท่าแท้ พวกนางกลั่นแกล้งเอื้อยสารพัด ใช้งานหนักราวทาสในเรือน ไม่ให้เอื้อยได้พักผ่อนแม้แต่น้อย
เอื้อย ซักผ้าทั้งกองนี้ให้สะอาดก่อนตะวันตกนะ ถ้าไม่เสร็จก็อดข้าวเถอะ ขัดครกให้เงา มองเห็นหน้าได้เลยนะ ไม่งั้นจะโดนตีนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าไม่เสร็จก็อดข้าวเถอะ สมน้ำหน้า ค่ะ
เอื้อยกัดริมฝีปากแน่น นางพยายามกลั้นน้ำตา ไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใด เอื้อยก็ไม่เคยปริปากบ่น นางยังคงคิดถึงแม่ผู้ล่วงลับอยู่ทุกคืนวัน หัวใจของเธอบอบช้ำจนใกล้แตกสลาย แต่แล้วในยามที่มืดมิดที่สุด เธอกลับได้พบสิ่งหนึ่งที่คอยปลอบโยนจิตใจยิ่งกว่าสิ่งใด ปลาบู่ทองตัวหนึ่งที่แท้คือแม่ของเธอกลับชาติมาเกิด
เจ้าปลาเอ๋ย ทำไมข้าเห็นหน้าเจ้าแล้ว นึกถึงแม่เหลือเกิน แม่จ๋า แม่ยังอยู่กับเอื้อยไหม
เอื้อยคอยไปนั่งที่ท่าน้ำทุกเย็น น้ำตาหยดลงพื้นน้ำด้วยความโหยหา จนวันหนึ่ง ปลาบู่ทองตัวเดิมว่ายขึ้นมาทักเธออย่างอ่อนโยน เอื้อยสัมผัสได้ทันทีว่า ปลาไม่ได้เป็นเพียงปลา มันคือแม่ที่หวนกลับมาอยู่เคียงข้างเธออีกครั้ง
ลูกเอื้อย แม่กลับมาแล้วนะลูก แม่จะอยู่กับเจ้าเสมอ แม้ไม่ใช่ในร่างเดิม อย่าร้องไห้เลยนะ
จากวันนั้น เอื้อยจึงนำข้าวสวยโปรยให้ปลาบู่ทองกินทุกวัน และเล่าความทุกข์ ความอัดอั้นในใจให้แม่ฟังเสมอ ทั้งสองต่างปลอบประโลมกันด้วยความรักที่ไม่มีสิ่งใดพรากจากกันได้ แม้จะอยู่กันคนละภพ คนละร่าง
ถ้าแม่ยังอยู่ เอื้อยคงไม่ต้องเจ็บปวดแบบนี้ แม่จ๋า เอื้อยทนไม่ไหวแล้ว แม่ยังอยู่ อยู่ตรงนี้ อยู่ในใจลูกเสมอ อดทนไว้นะลูกรัก แม่จะอยู่เคียงข้างเจ้า
ความสุขอันน้อยนิดของเอื้อยที่ได้พบกับแม่ในร่างของปลาบู่ทองนั้น ไม่ได้หลบซ่อนสายตาของผู้ที่มีจิตใจอิจฉาริษยาไปได้ นางคณิถีและลูกสาวทั้งสอง จับตาดูเธอตลอดเวลาด้วยความสงสัยและริษยา
เด็กนั่นมันแอบไปทำอะไรที่ท่าน้ำทุกวันกันนะ ดูมีความสุขผิดปกติ มันพูดคนเดียวเหมือนคนบ้าเลยแม่ แม่ ปลาที่มันคุยด้วยทุกวันนั่นน่ะ มันมีอะไรแปลกๆอยู่นะ หนูเห็นมันเรืองแสงด้วย
เมื่อความสุขเล็กๆของเอื้อยถูกเปิดโปง ความริษยาก็กลายเป็นความโหดร้าย นางคณิถีจึงจับปลาบู่ทองผู้เป็นแม่ของเอื้อย ขอดเกล็ด แล่เนื้อ และนำไปปรุงอาหารอย่างไม่ใยดี
ให้มันรู้ซะบ้าง ว่าไม่มีใครคุ้มกะลาหัวมันได้ ไม่มีแม่แล้วก็จงอยู่คนเดียวไปเถอะ
เอื้อยรีบวิ่งมาที่ครัว หัวใจเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัว แต่ก็พบเพียงเกล็ดปลาที่ถูกทิ้งไว้บนเขียง เธอทรุดตัวลงกับพื้น มือสั่นเทา หัวใจแทบแตกสลายอีกครั้ง น้ำตาไหลรินอาบแก้ม
แม่ แม่จ๋า ฮือ เขาฆ่าแม่อีกแล้วอ่ะ เอื้อยอยู่ไม่ได้แล้ว ทำไมต้องทำกับเอื้อยขนาดนี้
แม้หัวใจจะบอบช้ำ แต่เอื้อยไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เธอเชื่อมั่นว่าความรักของแม่ยังไม่จางหาย เธอจึงเก็บเกล็ดปลาบู่ทองที่เปื้อนเลือดไว้แนบอก แล้วฝังมันไว้ในดินอย่างทนุถนอม พร้อมคำอธิษฐานด้วยน้ำตา และหัวใจที่แตกสลาย
แม่จ๋า ถ้าแม่ยังอยู่ ขอให้แม่กลับมาอยู่กับเอื้อยอีกครั้ง กลายเป็นสิ่งใดก็ได้ ขอเพียงอยู่ใกล้ๆลูก อย่าทิ้งเอื้อยไปเลยนะเจ้าคะแม่
ทุกวันเอื้อยจะมานั่งรดน้ำพูดคุยกับพื้นดิน และเงาต้นกล้าเล็กๆ ด้วยความหวังไม่นาน ต้นอ่อนก็ผลิใบงอกงาม และเติบโตขึ้นเป็นต้นมะเขือ ที่มีลูกมะเขือสีทองเหลืองอร่าม ส่องประกายงดงามท่ามกลางแสงแดด
แม่ แม่กลับมาแล้วใช่ไหม เอื้อยรู้ว่าต้องเป็นแม่แน่ๆ
แต่แม้ความรักจะผลิบานเป็นต้นไม้ ความริษยาก็ยังไม่ยอมเหี่ยวแห้งตาม เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของเอื้อย ที่ได้พบกับความสุขเล็กๆ กลายเป็นหนามทิ่มแทงใจนางคณิถีและลูกสาวทั้งสอง พวกนางจับตามองต้นมะเขือแปลกประหลาดนั้น อย่างไม่ไว้วางใจ และเต็มไปด้วยความมุ่งร้าย
ฮะ มะเขืออะไรกัน สีทองวาวขนาดนั้น ไม่มีอยู่จริงหรอก มันต้องเป็นของวิเศษที่ช่วยเด็กนั่นแน่ๆ แม่ หนูว่าแม่นั่นน่ะ มันกลับมาแน่ๆเลย อยู่ในต้นไม้นั่นแหละ เราต้องกำจัดมันนะ ถ้าปล่อยไว้มันอาจช่วยเด็กนั่นหนีรอดจากเรา จัดการมันเลยแม่
พวกนางจึงตัดสินใจโค่นต้นมะเขือเสียในคืนหนึ่ง ขณะที่เอื้อยยังหลับไหลอยู่ในกระท่อมอย่างไม่รู้ชะตากรรม ขวานถูกเหวี่ยงลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงต้นมะเขือหักดังสะท้อนกลางความเงียบ ต้นมะเขือผู้เป็นดังวิญญาณของแม่ ก็ถูกฟันโค่นลงต่อหน้าความมืดมิดอย่างไร้ความปราณี
ลูกจ๋า อย่ากลัวนะ แม่จะไม่หายไปไหน แม่จะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ
รุ่งเช้า เอื้อยวิ่งมาที่โคนต้นไม้ด้วยใจที่เต้นระรัว หวังจะได้พบแม่ แต่สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงตอต้นมะเขือกับดินเปรอะเลือดจากเกล็ดปลาที่เคยฝังไว้ เธอทรุดตัวลงอีกครั้ง ราวกับเสียแม่ไปเป็นครั้งที่สาม ความเจ็บปวดรุนแรงกว่าครั้งไหนๆ
ฮือ ฮือ แม่ เขาไม่ให้แม่อยู่กับเอื้อยเลย ทำไมต้องพรากแม่ไปจากเอื้อย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
แม้ต้นมะเขือจะถูกทำลายไป แต่ความรักของแม่ยังคงมองหาทางกลับมาหาลูกเสมอ จากเกล็ดปลาที่ฝังไว้ใต้ต้นไม้ เลือดแห่งความผูกพัน ได้ฟื้นคืนเป็นชีวิตใหม่ กลายเป็นนกสีแดงเพลิงที่โบยบินเหนือเรือนเล็กๆของเอื้อย ส่องประกายงดงามจับตา
ลูกจ๋า แม่กลับมาแล้ว ในร่างใหม่นี้ ไม่มีใครพรากเราได้อีกแล้ว แม่ นกแดงนั้นใช่แม่จริงๆใช่ไหม แม่ไม่ทิ้งเอื้อยไปไหนใช่ไหมเจ้าคะ ใช่จ้ะลูก แม่ยังอยู่กับลูก ไม่มีใครพรากเราไปได้อีก จงเข้มแข็งไว้นะ ลูกรัก
นับจากนั้นนกแดงเพลิงก็บินมาหาเอื้อยทุกวัน นำอาหารผลไม้ และของดีเล็กๆน้อยๆมามอบให้ คอยเฝ้ามองและปกป้องลูกสาวที่ตนรักยิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลก ทุกเช้าเอื้อยจะยิ้มอย่างอ่อนหวานให้กับฟ้าสีทองที่นกแดงโบยบิน และทุกค่ำเธอจะนั่งใต้แสงจันทร์ฟังเสียงโบยบินของนกแดงที่มาเยือน ความสุขเล็กๆนี้เป็นดั่งโอเอซิสในทะเลทรายในชีวิตของเธอ แม้นางคณิถีและลูกสาวจะพยายามตัดขาดสายใยแม่ลูกซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่โชคชะตายังเปิดทางให้แม่ลูกได้สื่อสารกัน คราวนี้นกแดงเพลิงมอบกำไลทองวิเศษให้แก่เอื้อย เพื่อเป็นของคุ้มครอง และเป็นสื่อผูกจิตระหว่างแม่กับลูก กำไลนั้นเรืองรองดุจดวงดาว
เอื้อย แม่ขอมอบกำไลวงนี้ไว้ อย่าถอดมันเด็ดขาดนะ ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้น มันคือสายใยของเรา ลูกจะรักษามัน เหมือนแม่อยู่เคียงข้างลูกตลอดไป ขอบพระคุณเจ้าค่ะแม่
นับแต่นั้นกำไลทองก็กลายเป็นเครื่องรางคู่กายของเอื้อย เมื่อใดที่เธอเจ็บปวดหรือเศร้าใจ กำไลจะเรืองแสงอุ่นๆคล้ายมือแม่สัมผัส แต่แล้วความสุขก็อยู่ได้ไม่นาน นางคณิถีเห็นเอื้อยมีของล้ำค่า ก็วางแผนช่วงชิงอีกครั้ง นางหลอกเอื้อยด้วยเล่ห์เพทุบายอันชั่วร้าย
เอื้อยเอ๋ย พ่อเจ้าป่วยหนักมาก จงถอดกำไลออกก่อนเข้าเรือนเถิด มันดูไม่สุภาพนะลูก
ด้วยความไว้ใจและจิตใจที่บริสุทธิ์ เอื้อยจึงยอมถอดกำไลวางไว้ ไม่รู้เลยว่านั่นคือจุดเริ่มของความตายอีกครา สายใยแม่ลูกถูกตัดขาดชั่วขณะ และโอกาสร้ายก็เปิดออกอีกครั้ง นางคณิถีวางแผนอย่างแยบยล บอกเอื้อยว่าให้ไปตักน้ำร้อน ล้างเท้าพ่อ เพราะเป็นลูกดีต้องดูแลพ่อเมื่อยามป่วย แต่แท้จริงแล้วนั่นคือน้ำเดือดที่ตั้งไฟไว้จนเดือดพล่าน
เอื้อยเอ๋ย เจ้ารีบไปตักน้ำร้อน ล้างเท้าให้พ่อเถิดนะ ลูกที่ดีน่ะต้องดูแลพ่อนะ
เอื้อยยิ้มและตอบไปว่า
ค่ะ
เอื้อยเดินไปยังหม้อน้ำเดือดโดยไม่รู้ชะตา เมื่อเธอเทน้ำลงขัน ความร้อนแผดเผามือและผิวเนื้อจนลอก เสียงกรีดร้องดังลั่นบ้านทั้งหลัง สะท้านด้วยความเจ็บปวด นางคณิถีและลูกสาวแสร้งตกใจ แต่ใบหน้าแอบยิ้มแย้มเยาะอย่างสาใจ เสียงนกร้องจากไกลโพ้น แต่ช้าเกินไป เอื้อยทรุดลง ทรมานร่างกายแผลผุพอง น้ำตานางไหล แต่ไม่ใช่เพราะความเจ็บกาย แต่เป็นเพราะหัวใจที่ถูกหักหลัง โดยคนที่เรียกว่าแม่เลี้ยง เสียงกรีดร้องของเอื้อย ดังกระทบใจ จนแม้แต่สวรรค์ยังไม่อาจนิ่งเฉย นกแดงที่เฝ้ามองอยู่บนฟ้าสูง ร้องเสียงโหยหวน บินวนกลับมา ทันทีที่ปีกกระพือถึงหน้าต่าง กำไลทองเรืองแสงส่องประกาย ราวคำเตือนแห่งกรรม พ่อของเอื้อยที่ป่วยอยู่ในเรือนท้ายบ้าน รู้สึกสะดุ้ง เหมือนสำนึกบางอย่างคืนกลับเข้าหัวใจ เอื้อย ลูกพ่อ ทำไมเสียงเจ้าเศร้านัก เกิดอะไรขึ้น
พ่อ เขาให้ข้าตักน้ำล้างเท้า แต่มันเป็นน้ำเดือด ฮึฮึ
ปลาบู่ทอง นกแดง กำไลที่เจ้าให้ข้า นี่มันอะไรกันน่ะ ทุกสิ่งเริ่มปะติดปะต่อในใจของพ่อ เรื่องเล่าที่เอื้อยเคยพูดถึง เรื่องปลาบู่ทอง เรื่องแม่ เรื่องนกแดง เขาน่ะไม่เคยเชื่อ แต่เวลานี้เขาเห็นเงาใสของหญิงสาวในชุดไทยลอยอยู่เคียงข้างลูกสาวอย่างชัดเจน ภาพนั้นชัดเจนจนเขารู้ ความจริงอันโหดร้ายได้ประจักษ์แก่สายตา ลูกข้าถูกกลั่นแกล้ง และข้าคือผู้หลงผิด ข้ามันเลวเอง เช้าวันต่อมาทุกอย่างเหมือนจะสงบ แต่สายลมในอากาศกลับแฝงความไม่ชอบมาพากล นกแดงยังคงบินวนไม่ไกลนัก เหมือนเฝ้ารออะไรบางอย่าง จนกระทั่ง เสียงกรีดร้องแหลมสูงของคณิถีกับอ้ายและอี่ก็ดังลั่นบ้าน
พ่อ กำไลของลูกน่ะ อยู่ดีๆมันก็ร้อนขึ้นมาเอง ไฟมันไหม้แขนลูก เอาออกไม่ได้นะพ่อ ช่วยด้วย
นี่มันกำไลวงเดียวกับที่เอื้อยเคยให้ข้าเห็น และปลาบู่ทองนั่น กรรมตามสนองแล้ว ไม่ทันสิ้นเสียง แขนของทั้งสามก็ลุกไหม้ขึ้นอย่างลึกลับ เปลวไฟร้อนแรงจากกำไลทองที่สวมไว้ กลับกลายเป็นไฟบาป เผาผลาญร่างผู้ที่จองเวร สาปแช่งและก่อกรรม เสียงกรีดร้องแปลเปลี่ยนเป็นเสียงสัตว์ประหลาด น่าสะพรึงกลัว เมื่อร่างของทั้งสามกลายเป็นเถ้าธุลีต่อหน้าต่อตาพ่อ หลังเถ้าธุลีของผู้ก่อกรรมได้ลอยสลายไปตามสายลม บ้านทั้งหลังก็สงบนิ่งดังไร้วิญญาณ แต่แล้วแสงสีทองนวลก็เริ่มเปล่งประกายจากกลางลานบ้าน นกแดงค่อยๆร่อนลงสู่พื้นดินเงียบงันและสง่างาม เมื่อสัมผัสพื้น แสงทองที่ห่อหุ้มร่าง ก่อนจะแปลเปลี่ยนเป็นหญิงสาวผู้หนึ่ง นางคณิษฐาผู้เป็นแม่ของเอื้อย กลับคืนสู่ร่างมนุษย์อีกครั้ง
ข้าได้กลับมาในร่างนี้อีกครั้ง บ่วงกรรมได้สิ้นสุดลงแล้ว ข้าไม่ได้หวังให้ใครต้องตาย แค่หวังให้กรรมได้รับผลของมัน และลูกของข้าได้พบความสุข
เจ้ากลับมาแล้วจริงๆหรือ ข้าทำผิดไว้มาก ข้าไม่คู่ควร ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยเถิด
ท่านพี่ ข้าให้อภัยแล้ว เราทุกคนต่างมีกรรมของตน แค่รู้สึกสำนึกก็เพียงพอแล้ว จงดูแลเอื้อยให้ดีเถิด
เมื่อคำพูดสุดท้ายจบลง หยาดน้ำตาของทั้งสองร่วงหล่นลงพื้นดิน ดอกบัวสีทองก็ผุดขึ้นกลางบ้าน ราวกับธรรมชาติเป็นพยานแห่งการปลดปล่อย และเริ่มต้นใหม่ แม่ปลาบู่ทอง หันหน้าไปมองทางท้องฟ้า รอยยิ้มแห่งการให้อภัยปรากฏขึ้น แสงทองโอบล้อมเธอไว้อีกครั้ง ก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆละลายหายไปกับสายลมอ่อน เหลือไว้เพียงความทรงจำอันงดงาม และบทเรียนของกรรมที่ตามสนอง เอื้อยและพ่อใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีความสุข และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับตลอดไป